ฮัลโหล สวัสดียามเช้านะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวนะคะหลายที่อยู่นะคะ ก็เป็นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่ไต้หวันนะคะ ก็คือ เจียงไคเชก Memorial Hall นะคะ ก็คือเป็น เหมือนอนุสรณ์สถานนะคะ ของท่านเจียงไคเชก ก็ตอนนี้นะคะมาถึงตรงส่วนที่เป็นเจียงไคเชก Memorial Hall แล้วนะคะ ส่วนที่เจอส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น National Theater Hall นะคะ หรือว่าเป็น เหมือนประมาณหอศิลป์แห่งชาติอะไรประมาณนี้นะคะ สถาปัตยกรรมก็จะสวยมากๆนะคะ วันนี้จริงๆอุณหภูมินะคะประมาณ 31 แต่ว่า ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนตกลงมาแล้วนิดนึงนะคะ ก็ดูกันว่าเราจะ เดินได้เยอะไหมหรือฝนจะตกหนักไหมนะทุกคน เพราะว่าจริงๆ อย่างเมื่อวานหรือ อะไรอย่างเงี้ยก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ จริงๆ แนะนำว่าถ้ามาไต้หวันอะเวลาที่น่ามาที่สุดที่เราเคยมาแล้วแบบเรา happy อะคือช่วงใกล้ๆปีใหม่นะคะ ช่วงหรือช่วงแบบปลายๆปีอะค่ะ มันจะอากาศเย็นมากเลยนะคะ ประมาณ 22 21 22 ตอนนั้น เวลาเที่ยวก็จะไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ เพราะอากาศเย็น แต่ว่าอันนี้เรามาเดือน สิงหานะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ยังร้อนอยู่นะ ร้อนอบอ้าวประมาณ 26ถึง33 นะคะ แต่กลางวันก็จะประมาณ 30 ขึ้นนะ ก็จะร้อนนะ นี่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเลย 360 องศาเลยดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงนะ อันนี้นะคะ ถ้าดูข้างในนะ ถ้ามาสถานที่จริงนะคะ จะเห็นชัดมากว่าข้างในนะคะ มีท่านเจียงไคเชกนะคะกำลังนั่งอยู่นะคะ ที่เจียงไคเชกความสำคัญเนี่ยก็เพราะว่าเจียงไคเชกนะคะ เป็น ผู้ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่มาก่อนทุกคน แล้วทีนี้เกิดความไม่สงบทางการเมืองนะคะ ก็คืออยู่ดีพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะคะ แทนพรรคก๊กมินตั๋งของคุณเจียงไคเชกใช่ไหมพอท่านเจียงไคเชกพ่ายแพ้ท่านก็เหมือนอพยพมาตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ไต้หวันนะคะ พอมาตั้งรัฐบาลที่ไต้หวันนะ จีนเหมือนก็ไม่ยอมรับให้เหมือนแบบท่านเจียงไคเชกปกครองจีนเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย ท่านก็เลยเหมือนกลายเป็นมาอยู่ที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็มาพัฒนาไต้หวัน ในส่วนให้แบบมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะ ส่วนเรื่องการเมืองของเขานะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ เหมือนเขาก็เปลี่ยนจากการปกครองโดยพรรคเดียวนะคะ ก็คือท่านเจียงไคเชกเนี่ยก็มีพรรคก๊กมินตั๋งใช่ไหม ซึ่งท่านเคยขึ้นเป็นประธานาธิบดีของไต้หวันด้วยนะทุกคน แต่ว่าภายหลังก็เหมือนลดความสำคัญของพรรคเดียวลงนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ระบบการปกครองกลายเป็นประชาธิปไตยทุกคน อันนี้ก็คือที่มาของประเทศไต้หวันนะคะ ก็จะเห็นว่า ถ้ามาที่ไต้หวันนะทุกคนจะเห็นว่าประเทศเขาค่อนข้างพัฒนาระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือถนนหนทางดีผังเมืองดีนะคะ แล้วก็คนค่อนข้างแบบ friendly แล้วก็ไม่น่ากลัวนะทุกคนก็คือแบบการเมืองของเขาก็กลายเป็นประชาธิปไตยแล้วนะคะในปัจจุบัน โอเคก็ตอนนี้นะคะไป อนุสาวรีย์ท่านเจียงไคเชกนะคะ หรือว่าเจียงไคเชก Memorial Hall นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอนุสรณ์สถานเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ก็คือถ้าเดินออกมาตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จะเห็นหอเขาเรียกว่า National Concert Hall อะทุกคน ทางด้านขวามือนะคะ เลี้ยวไปข้างใต้อะจะมีร้านชานมไข่มุกร้านหนึ่งที่เป็นร้านแบบ signature ของที่ไต้หวันนะคะ ก็คือเขาเคลมว่า ตัวเองอ่ะเป็นร้านที่เป็นต้นกำเนิดของชานมไข่มุกทุกคน ชื่อร้านว่าชุนชุยถังนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าใดๆก็คือคนที่เคลมว่าเป็นเจ้าแรกของชานมไข่มุกของโลกเนี้ยมีอยู่2เจ้านะคะ เจ้านี้ก็เคลมแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ใครเป็น original กันแน่นะคะ ตอนนี้ก็ชุนฉุยถังมีที่ไทยแล้วนะคะ ก็คือถ้าที่ไทยนะทุกคนสามารถไปชิมได้ที่ร้านไทเปทีนะคะ ก็คือ TP แล้วก็ T อ่ะ by ชุนฉุยถังนะคะ ที่พารากอนก็มีทุกคน เดี๋ยวนี้สาขาเขาก็เยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชิม original ที่ไต้หวันกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ คือ เดินไปที่อาคารนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างใต้บันไดทุกคนจะมีร้านชุนฉุยถังอยู่นะคะ มาแล้วทุกคนเราสั่งเป็นแก้วเล็กนะคะ แล้วก็ take away เผื่อแบบทานไม่หมดจะได้หิ้วออกไปทานข้างนอกได้นะทุกคน แต่ว่าลืมไปว่าถ่ายแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะไม่เห็นเหมือนแก้ว จริงๆ ถ้าใส่แก้วทานที่นี่ก็จะถ่ายรูปสวยกว่านะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนคิวยาวมากเลยทุกคน แล้วว่าเดี๋ยวนี้คิวแบบ น้อยลงนะคะ ไม่ต้องรอนานมาก แล้วก็นั่งที่ร้านได้ นี่ ชุนฉุยถังนะคะ อันนี้เราสั่งหวาน30นะทุกคน อร่อยมาก เพราะว่า หวาน100มันหวานไปอ่ะ อันนี้มันแบบ กำลังดี ก็ถ้าใครมาเที่ยวเจียงไคเชก Memorial Hall นะคะ แล้วแบบ เหนื่อยๆนะ เป็นที่กลางแจ้งอ่ะทุกคน มันก็จะอากาศร้อนๆนะ ก็แวะมาทานชานมไข่มุกได้นะคะ แล้วก็นั่งในแอร์เย็นๆได้นะ โอ้ my god ทุกคน ฝนตกหนักมาก ตอนนี้คือติดฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มังกรตรงนี้เขาเป็นท่อระบายน้ำนะทุกคน มีน้ำออกมาจากปากมังกรด้วย ก็ตอนนี้นะคะ เรามาที่วัดหลงซานนะคะ ก็ลงมาที่สถานีวัดหลงซานได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่วัดหลงซานนะคะ ก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคน ฝนยังตกอยู่เลยนะ เราก็เลย เสียเวลาไปกับการฝนตกเยอะมาก เมื่อกี้ติดฝนอยู่ที่เจียงไคเชกประมาณเกือบ1ชั่วโมงเลยอะทุกคน นานมากนะคะ ก็อันนี้มาที่บริเวณวัดแหละ แล้วก็ ไต้หวันนะเขาเหมือน ไม่ถูกนับว่าเป็นประเทศใช่ปะ แต่จริงๆแล้วอะ มันไม่เชิงแบบไม่นับเป็นประเทศขนาดนั้นนะทุกคน ก็คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ คือความเป็นจริงก็คือเขามีแบบประธานาธิบดีของตัวเอง มีรัฐบาล มีรัฐสภา มีระบบเศรษฐกิจที่ไม่ได้ขึ้นกับประเทศจีนเลยนะ ซึ่งเขาแบบ มีทุกอย่างเนี้ยหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแค่ เหมือนก็เป็นกึ่งๆการเมืองเนาะ จีนเขาก็เป็นประเทศที่ กดดันค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็กดดันให้สหประชาชาติไม่ยอมรับประเทศไต้หวัน มากกว่านะคะ ก็เลยไม่นับเป็นประเทศในมุมมองนั้นมากกว่านะ แต่สุดท้ายก็คือก็เหมือนเป็นประเทศประเทศหนึ่งแหละในมุมมองของบางคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคกำลังถึงวัดหลงซานนะคะ ก็เล่านิดนึงเนาะเป็นวัดที่ใครมาไต้หวันก็ต้องมาทุกคนเป็นวัดที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของไต้หวันแล้วก็ เป็นวัดที่สายมูเขาแบบมากันทุกคนแล้วเขาบอกว่าแบบมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เวลาขอพรอะไรเงี้ยก็จะได้พรจริงๆนะคะ อย่างเช่นเขาดังเรื่องการแบบขอคู่ขอแบบให้สมหวังในความรักอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าวิธีการไหว้เขาก็จะซับซ้อนมากนะทุกคน ถ้าแบบขอคู่ขออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการไหว้เช่นแบบต้องเดินวนทางไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีซุ้มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเดินวนแล้วก็ เหมือน ถ้าเก็บ quest ให้ครบนะคะแล้วก็จะได้เป็นแบบด้ายแดงเขาบอกด้ายแดงนี้จะเหมือนแบบ เป็นวัตถุมงคลนะคะ ที่ทำให้เราแบบได้เจอกับ เหมือนเนื้อคู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็วัดนี้ก็ดังเรื่องสายมูเรื่องนี้มาก แล้วก็เรื่องอื่นก็ครอบคลุมหมดเลยนะทุกคนเราเคยมาก็คือ มาเหมาพวกแบบ เขาเรียกว่าเครื่องรางทุกคนเหมือนเป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะคะ จะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยเราสามารถแบบไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ ไปวางเก็บไว้ในกระเป๋าเก็บไว้ในห้องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีแบบเรื่อง specific ต่างๆ ที่ขอได้นะ ทั้งเรื่องแบบการเรียนการทำงาน ความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ขอได้หมดเลยนะคะ หรือว่า สุขภาพอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือแม้แต่เครื่องรางของสุนัขนะ ของสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็มีนะทุกคนคือเขาแบบครอบคลุมมากจริงๆนะคะ เขาบอกว่าต้องไป activate เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นภายในวัดนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขาเหมือนมีเต็นท์มาตั้งอ่ะ น่าจะแบบช่วงนี้มีเรื่องของการ งานบูชาบรรพบุรุษอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเขาก็เลยแบบตั้งเต็นท์ไว้นะทุกคนก็จะเห็นหน้าวัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นน้ำตกที่อยู่ทางด้านหน้าวัดนะคะ สูงมากแล้วก็สวยมากนะทุกคน มีปลาคาร์ฟด้วย ปลาคาร์ฟเขาแบบชอบน้ำตกเหมือนกันนะดูสิ ตอนนี้เราก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วิธีการไหว้ก็คือถ้าคร่าวๆนะคะ ก็คือ ไหว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ วนไปไหว้ ศาลเจ้าต่างๆนะคะ โดยเวียนจากทางด้าน เลี้ยวไปทางขวามือนะคะ แล้วก็วนกลับมานะทุกคน แล้วพอขาออกนะคะ ก็จะเจอกับ บูธที่เขาขายเป็นเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ที่ส่งเสริมในแต่ละด้านนะ โอเคก็ ตอนนี้นะคะเราเพิ่งออกจากวัดนะคะ ก็ไปไหว้ครบแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนออกก็ซื้อเครื่องรางมานะคะ ซื้อมาชิ้นหนึ่ง60ไต้หวันดอลลาร์นะคะ ก็อันนี้จะส่งเสริมเรื่อง lucky นะคะ ความโชคดีก็จะซื้อไปให้พี่สวิตนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่สวิตต้องใช้ดวงเยอะ <laughs> ก็ คราวที่แล้วที่เรามาก็แบบ จัดเครื่องรางไปหลายด้านอยู่นะคะ ก็ถ้าใครแบบ สนใจด้านไหนก็สามารถมาเลือกเครื่องรางได้นะคะใดๆก็คือเป็น เรื่องที่แบบดีต่อจิตใจเนาะให้แบบจิตใจยึดเหนี่ยวอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า เราก็ต้องแบบ เรียกว่าอะไรอะพยายามใช่ไหมแต่ว่าเครื่องรางก็อาจจะช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจของเราเนาะเราว่ามันก็ โอเคนะคะที่เราจะใช้เครื่องรางในการแบบ ขอหรือว่า ตั้งเป็นเป้าหมายนะบางทีมันก็อาจจะแบบสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่อย่างน้อยเราก็มีเป้าหมายใช่ไหมทุกคน ตรงด้านหน้าวัดนะคะก็มีน้ำพุด้วยทุกคน นี่ เนี่ยค่ะ ก็ชอบแบบที่วัดเขาแบบ blend in กับ community มากๆเลยทุกคน ก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ ก็คือแลนด์มาร์กอีกอันนึงเหมือนกันนะคะ ที่พลาดไม่ได้ถ้ามาไต้หวันนะทุกคน ก็คือตึกไทเป 101 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตึกที่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตึกเขาสวยมาก เราชอบสถาปัตยกรรมของเขามากนะ มันแบบมีความเป็นไต้หวันมากๆนะคะ โอเค ก็ตอนนี้เรามาถึงไทเป101แล้วนะคะ ก็ถ้าใครมาทางใต้ดินนะคะ ก็มาออกที่สถานีไทเป101ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ตอนออกมานะคะ ก็ออกที่ทางออก4นะคะ ก็จะออกมาเจอตึกเลย นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิวตึกก่อนนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดเนาะ จริงๆตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน แล้วก็วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศก็เลยเย็น ไทเป101นะคะ เขาเป็นตึกที่เป็นแลนด์มาร์คของไต้หวันเลยนะคะ ก็เราเคยมาครั้งแรกนะ แล้วเราก็ไป hiking ด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะดูวิวลงมาเพื่อดูตึกไทเป101นะคะ ถ้าใครชอบ hiking นะ เราแนะนำว่าให้ไปที่เขาช้างนะคะ ก็ภูเขาช้างนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ดูนะคะ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันมาก แล้วก็ตอนกลางคืนนะ คนเขาก็จะชอบ ขึ้นไปถ่าย วิวตึกไทเป101ที่บนภูเขานะคะ ก็จะสวยมากเห็นทั้งตึก แล้วก็เห็นทั้งตัวเมืองไทเปด้วยนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยมาก แต่ว่าก็คือใดๆก็คือค่อนข้างเหนื่อยนะ เราเคยไปแล้วก็คือแบบ ต้อง เดินขึ้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนสูงมาก แล้วเราเป็นคนกลัวความสูงค่ะ ลงก็คือแบบ เหนื่อยสุดอะไรสุดนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเมืองที่ดูเจริญมากของไต้หวันนะทุกคน นี่ที่เราเห็นไกลๆเป็นภูเขาตรงนั้นนะคะ ก็คือภูเขาช้างนะคะ เซียงชานนะ ตรงนี้ก็จะมีตึกต่างๆนะคะ แล้วก็ เป็นไทเป101ใช่ไหม แล้วก็จะมีตึกนี้ เป็นตึกบรีส ตรงนี้ก็ดูเป็นตึก ดังๆอีกตึกหนึ่งนะ ก็ตึกไทเป101นะคะ ความพิเศษของเขาคือเขาเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะ ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ไต้หวันเขาก็คือเจริญมากนะ ถึงขนาดที่แบบมีตึกที่สูงที่สุดในโลกนะ ช่วงเวลาหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าการก่อสร้างตึกที่สูงอะทุกคนมันก็ ยากใช่ไหม แล้วมันก็ต้องใช้วิศวกรรมขั้นสูงอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็แบบสามารถทำตึกที่สูงที่สุดในโลกขึ้นมาได้นะคะ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีลูกตุ้มด้วยทุกคน ถ้าขึ้นไปดูนะทุกคนจะเห็นลูกตุ้มอยู่กลางตึกนะคะ ซึ่งลูกตุ้มมันนั้นนะจะเอาไว้ถ่วงตึกทุกคน ก็คือถ้าแบบเกิดแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย ลูกตุ้มมันก็จะแบบ ย้ายจุดศูนย์ถ่วงแบบ ซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะคะ ทำให้ตึกแบบไม่ถล่มลงมา อันนี้คือวิศวกรรมนะที่เขาบอกไว้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไงนะคะ ก็ เป็นความพิเศษของตึกนี้นะทุกคน เขาก็เจ๋งมากนะคะ คิดวิธีการของลูกตุ้มขึ้นมาได้นะคะ นี่ทุกคนติ่งไท่ฟงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเข้ามาในนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ของฝากแล้วก็พวกแบรนด์เนมต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าชั้นล่างสุดอะตรงติ่งไท่ฟงถ้าทุกคนเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซน food court ก็อาหารราคาไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถมาแบบ มาลองทานอาหารที่ food court ได้แล้วเขาก็จะเหมือนรวมร้านดังมาให้ แล้วก็มีที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะ ก็มีของกินเยอะอยู่ ไม่ต้องแบบซีเรียสว่าแบบมาที่นี่แล้วจะแบบมีแต่ต้องนั่งร้านนะทุกคน food court ก็โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ food court ก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่นะคะ ส่วนในห้างก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะคะ ให้แบบช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็สามารถทำ tax refund ได้ด้วยนะคะที่นี่ ก็มีหลายชั้นมากนะ ก็ถ้าใครสายแบบช้อปปิ้งแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าช้อปปิ้งเคาน์เตอร์แบรนด์นะเราก็แนะนำให้มาที่ไทเป101นะทุกคนเพราะว่า ของเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะนะคะ แล้วก็ มี tax refund ด้วยนะสามารถทำ tax refund ที่ตึกได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำที่ airport เพราะว่าเมื่อวานนะเราลองไปซื้อของที่ซีเหมินแล้ว อย่าง Pop Mart ที่ซีเหมินนะต้องไปทำ tax refund เองที่สนามบินนะคะ คือที่ซีเหมินไม่มีทุกคน อันนี้ก็สามารถแบบซื้อเสร็จปุ๊บบนตึกนะคะ สามารถลงมาชั้นหนึ่งใกล้ๆ food court อะมันจะมี tax refund center อยู่นะคะ สามารถมา refund ได้เลย ก็จะ ทำให้แบบคุ้มค่านะคะ ได้เงินคืนแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นได้อีก นี่นะคะ ถ้าใครชอบ Swarovski นะคะ Chanel Dior Tiffany & Co นะทุกคน ก็คือไทเป101นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พาทุกคนมาดูว่าในไทเป101นะคะ เป็นยังไงบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินดีกว่า ฉันพูดแบบมาเที่ยวห้างแหละ หาแต่ของกิน จริงๆ ห้างสวยนะทุกคนสามารถแบบเดินเล่นได้นะคะ มันจะ feel แบบคล้ายๆ พวกแบบเอมบ s ซีพารากอนอะไรแบบเนี้ยพอตอนนี้มาดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตรงไทเป101นะ ข้างๆกับ food court อะค่ะ ก็คือเจออันนี้เยอะมากทุกคนเป็นแบบ art toy ต่างๆอะ ก็คือเขาก็ขายตรงนี้นะทุกคนราคาไม่แพงมากนะคะ มีเยอะอยู่นะ ชินจัง ชินจังก็มีนะคะ สนูปปี้อะไรอย่างงี้ก็มีนะทุกคน มีเยอะมาก เข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง TharaCotta ด้วยนะคะ